ถอดรหัสเลขยามนำโชค หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหก ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ตลอดชีพเลยนะครับสิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ หนึ่ง เลขเด่นประจำวัน สอง เลขปิงปอง สาม เลขสูตรนำโชค สี่ รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับพี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับธนาคาร เอส ซี บี ครับหรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับหลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับโดยที่ ไอ ดี ไลน์นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับแต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้คลิกที่ช่อง ไอ ดี นะครับแล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับหลังจากแอดมาแล้วนะครับพี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับแล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มเดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ กับวันนี้คลิปถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ คลิปตัวเลขคลิปแรกนะครับในรอบนะฮะในงวดนี้นะครับ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกหก นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังจากดูคลิปตรวจการบ้านกันไปแล้ว เอ่อ คลิป เอ่อ <laughs> คันจมูกนิดนึง <laughs> ขออภัยนะครับคลิปเลขยามนำโชคคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็หมอแมนให้ไป สองสี่แปด นะครับ สองสี่แปด เนี่ยถือว่าไม่ได้มาครบทุกตัวนะครับ เพราะว่ามาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือเลขสี่นั่นเองนะ เป็นยามพุธนะครับ ซึ่งถ้าใครรับชมในคลิปเลขยามนำโชคคราวที่แล้วนะ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่หมอแมนพูดว่าจริงๆแล้วดาวพุธเนี่ยย้ายเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นดาวที่ย้ายใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือดาวพุธนะตามหลักแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องให้ สองสี่สี่ นะครับ แต่นะ <laughs> ขอคราวที่แล้วนะ ขออนุญาตเอ่อเลือกนะเป็นพระราหู เพราะว่าพระราหูเนี่ยเขาแรงเขาจะย้ายวันที่ สิบเจ็ด นะครับ จริงๆก็คือย้ายก่อนเอ่อย้ายหลังสลากออกนะครับ ดาวที่ย้ายก่อนเนี่ยเป็นดาวพุธนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าตะแบงนะ <laughs> ตะแบงนะครับ เอาไอ้ตามหลักการเนี่ยไม่ชอบไม่เอานะฮะ ไปเอาเอ่อตามหลักเขาเรียกว่าไม่ใช่หลักการแต่เอาหลักกู <laughs> นะครับ อ่า ก็เลยไปเลือกแปดนะ เลือกสองสี่แปด ปรากฏว่าแปดไม่มานะฮะ อ่า ราหูเป็นดาวแห่งการหลอกลวง คราวนี้ก็หมอแมนก็โดนดาวหลอกนะครับ <laughs> โดนดาวหลอกอีกแล้วนะครับ เพราะนั้นคราวที่แล้วเนี่ยถ้าเอาตามเอ่อ หลักการเลยนะครับ ตามหลักการเลือกดาวที่ย้ายใกล้วันสลากออกมาที่สุดเนี่ยจะเป็นสองสี่สี่นะคราวที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวมาพูดแล้วแต่ เอฟ ซี อาจจะเสียดายนะครับเอ่อหมอแมนเองก็ไม่ได้นะจุดนี้นะครับ เพราะไม่เล่นเบิ้ลนะครับ แต่คราวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็คงจะต้องกลับมาเอ่อในเรื่องของอ่าหลักการนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ลุ้นกันนะครับ ทุกๆสิบห้าวันอยู่แล้วนะงวดไหนพลาดหวังไปก็เรามาเริ่มกันใหม่นะครับ ก็จำไว้อย่างหนึ่งนะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะฮะเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรานะครับ เอาพอหอมปากหอมคอเอาพอสนุกนะครับ เอาละครับ คราวนี้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยอีกเรื่องนึงนะครับสำหรับใครที่ ต้องการที่จะเข้ากลุ่มเนี่ยนะครับคือกลุ่ม วี ไอ พี ของหมอแมนเนี่ยเขาจะจะมีมากมายหลายประเภทเอางี้แล้วกันนะแต่ตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็มีอยู่สองประเภทแล้วก็คือมีกลุ่มฟรีกับกลุ่มเสียเงินนะครับกลุ่มฟรีกลุ่มเสียเงินนะกลุ่มฟรีก็มีขั้นตอนนะการสมัครมีแอดมินดูแลนะครับหลายๆท่านก็เข้าไปอยู่ในนั้นเป็นร่วมเป็นแบบหลายพันคนแล้วนะครับส่วนกลุ่มเสียเงินเนี่ยก็เสียห้าร้อยห้าสิบห้าบาทจ่ายครั้งเดียวชื่อกลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีเลข แต่ละวันอะไรเงี้ยมอบให้นะครับแล้วมีพูดคุยกันมีการทำนายเลขความฝันนะครับแล้วก็ส่วนกลุ่มฟรีก็มีเหมือนกันแต่กลุ่มฟรีก็ตรงนี้อาจจะมีอ่าแยกย่อยไปอีกอ่ามีรายละเอียดแยกย่อยไปอีกนะเพราะวันวันหนึ่งเนี่ยเรามีเขาเรียกว่ามี มีตัวเลขให้ลุ้นกันมีหวยให้ลุ้นกันเนี่ยประมาณ สามสิบสี่สิบ หวย <laughs> นะครับก็จะแยกย่อยไปอีกนะครับเพราะนั้นสมาชิกที่โอเคต้องการลุ้นแค่หนึ่งกับสิบหกอะไรเงี้ยนะคุณก็อาจจะเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยก็ได้นะครับ สมาชิกที่ต้องการลุ้นทุกวันก็อาจจะต้องไปเข้ากลุ่มฟรีนะครับก็จะมีแยกย่อยกันไปเนาะอ่าข้อมูลมีมากมายนะครับอ่าหลายอย่างอาจจะสามารถพูดได้หลายอย่างอาจจะไม่สามารถพูดในคลิปสาธารณะได้นะครับก็ลองติดต่อนะกันเข้ามาช่องทางนะครับให้ติดต่อสอบถามที่ ไลน์นะครับนะไลน์นะครับ แอดมาที่ไลน์ส่วนตัวหมอแมนก็ได้นะครับแต่ใครที่เกิดจะเข้ากลุ่มเฮฮาเนี่ยห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ยนะครับก็ โอน เงินนะครับตาม วิธีการต้นคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ ทักไลน์ไปนะเดี๋ยวแมนดึงเข้ากลุ่มนะครับส่วนช่องทาง เข้ากลุ่มฟรีนะก็แอดไลน์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ส่วนตัวนะครับเอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเราถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับคลิปนี้รวดเร็วหน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากวันนั้นนะครับวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายนตรงกับวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นวันพุธเนี่ยเราตั้งเลขสี่ไว้นะครับอีกแล้วนะเลขสี่อีกแล้วนะนะเลข <laughs> หลายๆคนยังหลอนอยู่เลยนะครับพอออกสี่สี่นะฮะ เลขสี่อีกแล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเลขสี่เนี่ยคือดาวพุธเนี่ยเขาก็ย้ายนะคราวที่แล้วเนี่ยดาวพุธเขาย้ายเนี่ยย้ายวันที่สิบห้าตุลาที่หมอแมนบอกอะว่าถ้าเอาตามหลักการจริงๆอะมันก็คือต้องเป็นสองสี่สี่อะคราวที่แล้วนะนะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่หมอแมนไปแหวกหลักการเนาะอ่าไปใช้หลักกูแทน <laughs> นะครับไปไปอินกับพระราหูนะครับแบบเปลี่ยนสี่เป็นแปดเลยนะครับก็เลือกเป็นสองสี่แปดให้นะแต่แม้ที่ไหนได้มาสอมาสี่สี่นะครับสี่แปดไม่มาสี่สองไม่มาครับนะอ่ะคราวนี้นะครับอ่าดาวพุธเนี่ย ไม่ใช่ดาวพุธวันที่สลากออกเนี่ยนะครับเป็นวันพุธอ่าวันพุธนะครับก็ตั้งเลขสี่ไว้ก่อนเลยนะครับนะเลขสี่ถ้าท่านจะแผลงนะครับเลขสี่นะครับจะสามารถแผลงเป็นเลขหกได้อันนี้คือเลขคู่ธาตุของเขาเป็นคู่ธาตุน้ำอันนี้ตามลักษณะของดวงดาวนะครับแต่ใครอยากจะแผลงตามเอ่อเซียนหวยนะหลักการเขียนการเขียนอย่างเงี้ยสี่เขาก็แผลงเป็นเจ็ดเพราะมันเขียนเหมือนกันนะครับเขียนคล้ายๆกันอันนี้คือหลักการก่อนบอกบอกให้ทราบนะครับแต่ถ้าหลักการหมอแม่นะหมอแม่จะแผลงจากสี่เนี่ยแผลงเป็นหกนะครับนะแล้วก็ต่อมานะครับยามที่สลากออกเนี่ยปรากฏว่าไปออกตรงกับยามศุกร์นะครับยามศุกร์นะครับหรือว่ายามศุกโกรนะศุกระเนี่ยแหละ <laughs> นะในวันนั้นเนี่ยพอตรงกับวันพุธปุ๊บตอนสลากออกจะออกตรงยามศุกร์นะครับยามศุกร์ก็เลขหกนะครับหรือถ้าใครจะแผลงนะครับสามารถแผลงเป็นสองเลขนะก็คือแผลงเป็นสี่ได้หรือแผลงเป็นเก้าได้นะครับแผลงเป็นสี่เนี่ยเป็นการแผลงตามหลักการคู่ธาตุส่วนแผงเป็นเก้าเนี่ยเป็นการแผลงตามที่เขาเรียกว่ามันคือตัวเดียวกันแค่กลับหัวกระดกหัวนะครับแต่ก็เป็นนะเป็นเรื่องน่าแปลกที่เวลาแผงหกเป็นเก้า หรือแผงเก้าเป็นหกอ่ะ มันก็มักจะได้ผลจริงๆนะฮะ <laughs> มันเหมือนตัวเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้พิจารณานะครับหกนะแผงเป็นสี่ได้หรือว่าแผงเป็นเก้าได้นะครับลองดูว่าชอบตัวไหนนะครับส่วนดาวดาวศุกร์ยามศุกร์ที่สลากออกเนี่ยอย่างที่หมอแมนบอกว่าเวลาที่ออกตรงยามนะอย่างคราวที่แล้วก็บอกไปถ้าออกตรงยามยามที่ดียามนั้นเป็นยามดีนะครับอย่างยามพุธคราวที่แล้วออกตรงยามดี เลขของยามนั้นเขามีสิทธิ์จะมาสูงนะครับอย่างคราวที่แล้วออกตรงยามดีเลยยามพุธเลขสี่ก็มาเลยนะครับนะคือไม่ต้องกลับไม่ต้องแผลงอะไรนะคราวนี้เนี่ยเขาออกยามศุกร์แต่เป็นยามศุกร์ตัวกลางซึ่งไม่ใช่ยามที่ดีที่สุดนะครับยามที่ดีที่สุดคือยามศุกร์ตัวสุดท้ายคือประมาณสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งเพราะฉะนั้นสลากออกเนี่ยประมาณโดยประมาณนะไม่เกินสี่โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นหมอแมนจึงมองว่าเขาไม่ได้ออกตรงยามที่ดีนะไม่ใช่ออกยามมงคล มีผลถึงเรื่องของตัวเลขอาจจะมาเป็นเลขแผลงเลขแปลงฟังให้ดีนะ เลข ยามศุกร์เนี่ยเลขหกเนี่ยอาจจะมาเป็นเลขแผงเลขแปลงซึ่งมีสิทธิ์ว่าอาจจะมาเป็นสี่หรือเก้าก็ได้นะครับอันนี้ฝากไว้พิจารณานะอ่าก็ลองดูนะครับส่วนดาวย้ายนะครับ <laughs> ดาวย้ายนี่ดราม่าอีกแล้วนะครับเพราะว่าดาวย้ายถ้าเราจะเอาแบบใกล้ที่สุดเลยนะครับปรากฏว่า มีดาวที่ย้ายเนี่ยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะครับ นั่นก็คือดาวพุธนั่นเองนะครับ นั่นคือดาวพุธครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยหมอแมนเช็คดูแล้ว โอ้โหแสดงว่าเลขยามนำโชคในงวดนี้จะต้องออกมาเป็น สี่หกสี่ นะ สี่หกสี่ หรือ สี่เก้าสี่ จะต้องมีเบิ้ลสี่ เพราะดาวพุธย้ายวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลยนะครับ ย้ายเวลาเนี่ยสลากออกเลยนะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที คือย้ายตอนหวยออกเลยอะนะ เออ คราวนี้เนี่ย หมอแม่ก็มาคิดนะ มานั่งคิดนะ เฮ้ย โอ้โห ย้ายตอนหวยออก แต่ว่าสลากต่างๆ บางทีพวกสามตัวหน้า สามตัวท้ายเนี่ย หรือแม้กระทั่งสองตัวล่างเนี่ยนะครับ สองตัวท้าย เขาอาจจะ ประกาศก่อน สี่โมงเย็นน่ะ ประกาศก่อน สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที นึกออกไหม เขาประกาศก่อน หมอแม่ก็เลยมองว่า โอ้โห เนี่ย ท้าทายมากๆเลย ดราม่ามากๆเลยเห็นไหม ไปย้ายตอนหวยออกพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ดาวพุธอ่ะ นะครับ เลขสี่ นะ หมอแม่ก็เลยมองว่า โอ้โห เอาไงดี แต่มองย้อนกลับไปอีก วันนั้นน่ะ ก็ตรงกับวันพุธใช่ไหม มันก็มีเลขสี่นะครับ ก็ด้วย <laughs> ด้วยอุดมการณ์นะ ที่ไม่ชอบให้เลขเบิ้ลนะ นะ ไม่ชอบให้เลขเบิ้ล แต่เดี๋ยวหลังๆอาจจะมีให้บ้างแล้วล่ะ <laughs> แต่ แต่วันนั้นน่ะ คือถ้าให้เนี่ย มันจะเป็นสี่หกสี่ทันทีเลย ซึ่งมันจะเป็นสาม มันจะเป็นสามตัว ข้างบนน่ะ ของงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โอ้โห หมอแมนก็ไม่คิด ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ แล้วก็ เลขวันก็เป็นเลขสี่แล้ว นะครับ เลขยามเนี่ย ยามศุกร์เลขหก แต่ถ้าแผลงก็สามารถแผลงเป็นสี่ได้อีกนะครับ หมอแมนก็เลยคิดว่าถ้าจะให้ดาวพุธไปอีกดวงเลขสี่จะกลายเป็นตองสี่เลยนะคันนี้ <laughs> กลายเป็นตองสี่เลยนะครับ ก็ขออนุญาตนะ ขออนุญาต ตัดใจ ให้ดาวนะดวงที่เก่งมานานนะครับ แล้วก็ยังไม่มาให้เห็นนะครับ ลองดูซิว่ารอบนี้จะมาไหมนะฮะ เขาอาจจะ มาหรือไม่มาก็ได้นะคราวนี้นะ เพราะเขาชอบหลอก นั่นก็คือดาวพระราหูครับ เลขแปดครับ ดาวพระราหูเลขแปดนะครับ สำหรับใครที่เบื่อ ว่าไม่มาสักทีเลขแปดนะครับ ข้ามไปได้ นะ แต่สำหรับใครที่ยังยืนหยัดนะ <laughs> ราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลานะครับ หลังจากนั้นอาทิตย์ย้ายตาม สิบแปด ตุลา นะ แล้วก็ดาวจันทร์ก็ย้ายเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ หนึ่งพฤศจิกา พุธย้ายนะครับ ก็จะมีเห็นไหมมีแปดแล้ว ถ้าเอาเลขเฉพาะดาวย้ายมีแปดแล้ว มีหนึ่งแล้ว มีสี่แล้ว เห็นไหม มันก็มี มีเท่านี้นะครับ เพราะนั้นหมอแม่ก็เน้นดาว ดาวใหญ่นะครับ ที่ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุด แต่พุธเนี่ยมันก้ำกึ่ง เพราะพุธย้ายวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลย แล้วย้ายเนี่ยตอนเวลาสลากออกพอดีนะครับ ก็คือ สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีเนี่ยนะ เผลอๆเนี่ยสลาก บางจุดบางตัวประกาศก่อนแล้วนะครับแล้วพุธยังไม่ย้ายเลยนะครับเพราะนั้นขอเดิมพันนะกับ พระราหูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะอะไรเพราะเลขวันเราก็มีเลขสี่แล้วเนาะเออก็ไม่อยากให้ไปซ้ำนะครับ แต่เราก็แผลงๆเล่นน่ะพอแผลงๆเล่นถ้าแผงศุกร์เนี่ยแผงดาวศุกร์เนี่ยมันก็จะไปออกเลขสี่ เหมือนกันมันก็จะมีชุดหนึ่งที่เป็นสี่สี่ด้วยนะเออไม่คือไม่ใช่ว่าทิ้งหลักการไปเลยนะรอบนี้นะก็วัดดวงกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกครับ ได้แก่ สี่หกแปดครับ สี่หกแปดครับนะนี่บ้านเลขที่หมอแมนเลยบ้านเลขที่หมอแมนเนี่ยแปดแปดทับสี่หกนะครับ รอบนี้นะครับให้สี่หกแปดนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่แบบว่า ลุ้นแต่ไทยโอเคเข้าใจได้แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยที่ไม่ได้ลุ้นแต่ไทยเนี่ยอันนี้อันนี้บอกนิดหนึ่งนะส่วนตัวเนี่ยนะคราวที่แล้วที่หมอแมนให้ไปสองสี่แปด นะคราวที่แล้วหมอแมนให้เลขยามไปสองสี่แปด ปรากฏว่าไทยเนี่ยนะถือว่าหลุดไปนะเพราะมาเบิ้ลเนาะมาสี่สี่แล้วก็มาสี่หกนะครับ แต่ว่า ไปเข้าลาวสามตัวตรงเลยนะครับสองสี่แปดนี้บอกให้ทราบ <laughs> เข้าแบบตรงๆเลยแบบไม่ต้องไม่ขยับเลยนะครับสองสี่แปดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือ ลาวเขาออกวันนั้นด้วยนะสิบหกตุลานะครับเพราะนั้น ก็เผื่อๆไว้ถ้าเกิดคุณเล่นไทยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ถูก กับชะตานะไม่ถูกกระดวงเลยไทยนะครับลองสลับไป อย่างอื่นดูมั้งนะบางทีเนี่ยเป็นโชคทางไกลโชคต่างประเทศอ่ามันไม่ได้ ไทยเนี่ยมันไม่ได้นะ <laughs> มันไม่ได้อย่างอื่นนะก็ลองดูแล้วกันนะได้ฝาก ให้เป็นไกด์ไลน์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับแต่ส่วนเลขยามครั้งนี้ก็สี่หกแปดนะครับสี่เนี่ยใครจะแผงแผงเป็นหกนะครับหกเนี่ยใครจะแผงแผงเป็นสี่หรือแผงเป็นเก้านะครับแปดเนี่ยถ้าจะแผงเนี่ยแผงเป็นสามนี่คือเลขพระราหูนะครับก็น่าจะเป็นอ่างวดเนี้ยให้นะราหูเลขแปดแต่งวดหน้าเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมาแล้วนะเออไม่น่าจะมีละนะครับเพราะนี่คือทิ้งทวนแล้วทิ้งทวนแล้วนะครับ ถ้าจะหลอกกันขนาดนี้นะ <laughs> จะย้ายเนี่ยข่าวดังมากแต่จะถ้าจะไม่มาขนาดนี้ก็ให้มันรู้ไปนะราหูดาวแห่งการหลอกลวง <laughs> นะครับเอาครับ แล้วก็สำหรับ ชุดเบิ้ล นะชุดแผงนะครับอ่ะจัดไว้ให้แล้วชุดเบิ้ลชุดแผงนะคุณก็ลองตามนี้แล้วกันนะครับมันก็อาจจะดูแบบ มันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่านี่คือ ถอดรหัสออกมาเนาะส่วนใครไม่สะดวกเลขเบิ้ลเลขแผงนะครับก็ไม่สะดวกก็ไม่ต้องบ่นนะเออ <laughs> ไม่ <laughs> ก็ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้นะครับ แต่แต่ไม่ต้องบ่นไม่ต้องคอมเมนต์บ่นนะครับ เพราะว่าหมอแมนทำเนี่ยเผื่อคนที่เขาสะดวกนึกออกไหมเอ่อเผื่อคนที่เขาสะดวก คนที่เขามีทุนทรัพย์หรือว่าเขาบริหารจัดการความเสี่ยงได้ ก็ทำเพื่อบริการเขานะเอ่อส่วนเราไม่สะดวกไม่เป็นไร เราก็เลือกเอาเฉพาะชุดที่เราชอบเออนะครับ เราชอบชุดไหนล่ะ ถ้าเลือกไม่ได้อ่ะก็สี่ หก แปดอ่านะครับก็เอาตัวนี้ก็อย่าลืมกลับให้ได้มันหกกลับแล้วไปซื้อสามตัว <laughs> นะครับเอาละครับขอทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเลขมีเข้ามีหลุดแต่ว่าหลักการเลขยามนำโชคเนี่ยอย่างน้อยๆมาแน่นอนหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยๆมาแน่นอนหนึ่งตัวหลายๆครั้งก็มาสองตัวนะครับก็ให้ทุกท่านลุ้นนะฮะเสี่ยงแบบมีความสุขนะครับเอาให้พอหอมปากหอมคอเอาให้พอที่บริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่าลืมนะครับเราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรานะครับโอ้โหนะฮะอ่ะวันนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ